ก็บอเได้ดิแิมันมีพลังเลเหาดีนีลูกหนาวยู่บ้ออยู่คุหนาวยู่บ่อยู่คุนะหนาวย่บ่ออยู่คุนะกินหอเขยี่บ่ดยหนาวลูกกินหอเขยู้บ่กินหอเขยู่บ่กินหอเขยู่บอีกเขาเสียยู่บ้อ ข่าแสบยุ่าแสบปนแล้วบ่มีใใลูกเราใกล้าลงไม่ไหวเด้นเ่าลงไม่ไหวเดนโดยเนี <c oughs> ่ย <c oughs> เนเบาดีดีลูกกอะดรดีอย่าเน่

คอยังบ yeah, no. ่ได้ก in ินคอยังบ่ได้กินเนาะบอกอ่นบอกพอด้าดูไปไปเที่ยวมือนี่เห็นยังไงเห็นยังไงเจ้านั่นเห็นยังไงบทสิบอีร้อยนะเห็นยังไงไปเที่ยวนะบอกบอกพอด้าดูเห็นเห็นตลาดโจ๊กเห็นกระจายกระจายเห็นทาอาหารนะกินเองเนี่ย Tông nham, tông nham, tông xẹp tông xẹp tụm xẹp tông sẹp tông nham, tông sếp, <laughs> tông xẹp tông sếp, tông à? tông xẹp <laughs> <laughs> tông sếp, หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคนเปินวังไงเปล่ปลาเนจูัเสือดำเนนนเอหลา้เหนือไม่เมยใส่บอดัสียงี้เด

อยู่กงางเวรกลางขึ้นมาอยู่หัวู่เหมนขอนี้เป็นลูกแมติงหาเงินไม่ได้เงินเดือดเงินเบดเรวหาเงินไม่ได้เงินเดือดเงินเบิด บ่มีเงินบ่มีเงินเงินไม่ทิ้งเกียงตับแล้วเงินไม่ทิ้งคีเกียงตับแล้วไม่ติ้งมาเป็นสื่อเนี่ยเกียงตับนะหลายอย่างจักทานบุญจักทานบุญจักยังอีกเราก็บอกไป เงนินไม่สิเลยเง,งนินกระลานที่พี่น้องเอาเเงินกระลานหนึ่งล้านกี่หนะึเงินสามเง,นมนนนงินสามพล้านนึงก็บสามพนอะนี่จ l งอะไรพี่น้องเนี่ย

โทรหากันจะมันหยึ่งสิบหกเล้ววิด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 พักพักพักเ่าเหมือนก่องยาเสยดนิาหน่ง แบบเปิงมักส้มนี่เด้อพี่น้องพวกมีปวดอยากเจ็บอยากนะไม่ปวดอะไรอยากเจ็บอยากไข่อยากโชซ่จกคนไม่พออยากตแต่จกคนน้องน้องเนียงนะแต่มันเลือกไม่ได้บ้านเราพี่น้องไงอยู่ดีมีแหงสกุทุกคนอย่าลืมเบิ่องซองน้องมินิเด้อจ้าไปไปไปลุงจุ๊บจุ๊บ ผักผักบิงึงผักบิึงผักชื่นอบน้องเมนี่ในเด้มปลาลุงขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะงั้นมาเบิ้งปลาลุงขอบคุณค่ะ